บ้านอาถรรพ์ทวีวัฒนา เมื่อปี พ.ศ. 2560 ได้มีข่าวว่า มีกลุ่มวัยรุ่นที่ได้เข้าไปลองของในบ้านร้างหลังหนึ่ง บนถนนทวีวัฒนาจำนวน 7 คน ได้ทยอยตายกันไปแล้วถึง 5 คน และทุกครั้งก็มีการเล่าลือกันว่า ขณะเสียชีวิต มีพยานพบเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ด้วย ส่วนอีก2คนที่เหลือ เชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของบ้านหลังนั้น แม้พวกเขาจะยืนยันว่าไม่ได้ทำการลบหลู่ แต่ตอนนี้ก็มีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว ว่าอาจจะต้องตายตามเพื่อนๆไป โดยหนึ่งใน2คนที่ยังมีชีวิตอยู่เปิดเผยว่า ตนและเพื่อนๆรวมทั้งหมด 7 คน ได้เข้าไปในหมู่บ้านร้างดังกล่าว และเมื่อมาถึงบริเวณท้ายหมู่บ้าน ก็พบว่ามีบ้านอยู่2หลัง เมื่อเข้าไปในบริเวณนั้น อยู่ๆไฟในบ้านก็ติดขึ้น พวกตนจึงรีบกลับออกมา และก่อนออกมาก็ได้ไหว้ขอขมาแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ไปด้วยกันพร้อมกับแฟนสาว ก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ ต่อมาอีกประมาณ1ปี เพื่อนอีกคนก็ถูกรถเฉี่ยวชน รถตัวเองเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เสียชีวิต ต่อมาเพื่อนอีก2คนก็ถูกไฟไหม้บ้านเสียชีวิตพร้อมกัน รวมเสียชีวิตไปทั้งหมด5คน จนกระทั่งสำนักข่าวชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้เดินทางเข้าพิสูจน์บริเวณหมู่บ้านดังกล่าว พบว่าภายในหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านร้าง มีป่าและต้นไม้ปกคลุมรกทึบ มีน้ำท่วมขังบริเวณถนน และมีบ้านอยู่ในนั้นเพียง2หลัง หลังหนึ่งเป็นของผู้ดูแลหมู่บ้าน และอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านร้าง ส่วนบริเวณท้ายหมู่บ้านที่กลุ่มวัยรุ่นอ้างว่าเข้าไปในบริเวณนั้น กลับไม่พบบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆอยู่เลย ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า เพราะอาถรรพ์หรือเพราะเหตุบังเอิญ แต่อีก2คนที่เหลือก็ยังคงหวาดระแวง เพราะคำทำนายของหมอดูที่กล่าวไว้ว่า พวกเขาจะถูกตามเอาชีวิตจนครบทุกคน